อนนี้ม่ลูกค้าเข้าแอป v 3 8 0 p r ปเลยเนาะเข้ามาแล้วเพิ่มอุปกรณ์เนาะเข้าตัวก้องอันนี้การเสื่อมต่ออันนี้แม่นซื้อรหัส Wi-Fi ของลูกค้าเนาะบ่ว่าจะเป็นรหัสของโทรศัพท์หรือของเฮือนเนาะลูกค้าคลิกใส่เลยแล้วใส่รหัส Wi-Fi ของลูกค้าบอนนี้เลยเนาะแล้วกดต่อไปอันนี้มันจะเป็นรหัสก้องเนาะกดเข้าเลยแล้วก้องก็กำลังเสื่อมต่อ อจาจจกหน่อยเนื้การเชื่อ,อ,ไไอนนมต่อใบไฟเสร็จสมบูรณ์อันนี้เมนเลือกบ้านอันนี้มันจะให้ใส่รหัสตังรหัสเนาะรหัสกองลูกค้าอย่าตังเท่าไดก็ได้เนาะ แล,าาลแล้วเขาก็มากดบอนเลยแล้วก็กดเข้าเบื้งได้เลย